สวัสดียามแลงครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ คำดังนี้ก็พอกับส่งลุงอ้วนบ้านนาเก่าละพี่น้อง สองสามมือมานี่บ่ ไปใส่มาใส่พี่น้องเอ้ยจะบรรยากแนวใดดอก ขอโทษขออภัยอะไร คลิปลุงอ้วนก็บ่ได้ไปหาเลาะ หาเปิดราคา หาเปลี่ยนราคางัวให้พี่น้องเฮา ได้เบิ่งได้ชมน้ำกัน มื้อนี้ลุงอ้วน เลี้ยงงัวเจ้าของพี่น้องเอ้ย เลี้ยงวนเวียนน้ำไห้น้ำหน้าเจ้าของนี่ละ ไปมื้ออื่นก็บ่ได้แล้วก็จะเริ่มไถไห้ไถหน้าบ้านเขาแล้ว เลี้ยงงัวเขาคอกก็ เพียงแหงให้กินซะแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เอา กินมาม่าแห้งกินเพียงแห้งแล้ว <laughs> เหลือแต่หน้าทั้งหน้าเจ้าของไงล่ะพี่น้องเอ้ย ว่าได้ไถได้ท่านได้ไถไว้ถ้าเลี้ยงงัว เลี้ยงก็เลี้ยงตามบัด สาตามสภาพ ขังคอก งัวก็ขาดน้ำเลี้ยงพี่น้องเอ้ยหญ้าก็บ่มีให้กินดอก นางนวล นางนวลนี่เพิ่น ใกล้คลอดแล้วท้องเป่งแล้วเนี่ย ท้องเป่งแล้ว งัวลุงอ้วนก็มีแต่งัวไทยพื้นเมืองพี่น้องบ่เลี้ยงงัวใหญ่ <laughs> โอ้ มันกินเฟี้ยง มีหญ้ากินกินเฟี้ยงแห้งแล้ว เดือน เสี่ยวป้าก็คลอดแล้วพี่น้องเอ้ย นางนวล ท้องเปงแล้ว งัวผสมเทียม ผสมเทียมธรรมดา บามันแดง หลอดละห้าร้อย มันเป็นงัว ทองแรกครับก็เลยลุงอ้วนก็เลยบ่กล้า ที่ผสมงัวใหญ่ งัวทองแรกงัวทองสาว ก็เลยเอา งัวมัน แดงธรรมดาใส่ ร้อยละห้าร้อย ผสมครั้งเดียวติด เดือนสวกมากก็ได้เบิ่งผลงานแล้วพี่น้องเอ้ย เดือนพฤษภานี่ ประมาณกลางๆเดือน จอมไว้ลายขี้ดื้อ ตอดลวดไปเบิดเท่านั้น มาถ่ายบรรยากาศ ยามมื้อแลง อยู่กับงัวหน่อยเจ้าของนี่ละอยู่ของงัวเจ้าของละพี่น้องเอ้ย <laughs> กินเพียง โอ้ยอยากกินกินเพียงเหรอ กินฟางก็อ้วนได้ อืมว่านะ ว่าลุงอ้วนที่แปดเก้าตัวพี่น้อง มีเก้าตัว ตัวที่สิบกำลังสิ คลอดเดือนหน้านี่ละ เป็นตัวผู้ตัวแม่บ่ อืม ว่าเลี้ยงแล้วก็ สองสามชั่วโมงพี่น้องก็ไล่มาขังคอก กินเปี้ยงแหงละบาดนี้ ทางบ้านลุงอ้วนนี่พี่น้องเอ้ยทางอำเภอโพนพิสัยนี่เขตตำบลนาหนังโพนพิสัยนี่ กำลังไถนาว่านเขากันยังไงเลย ว่านเขาหน้าแห้งหน้าแรง ไปห้องกันบ่ได้แล้วบัดนี้ เขียดไปเขียดมันแล้ว เขาจะเริ่มว่านเขาว่านน้ำแล้ว เขียดแต่ของเจ้าของนี่แหละบ้านไถอยู่นี่ ปล่อยงัวมาท่าน เดี๋ยวพวกกี้มือกับที่ไถกันละ ว่าเสียงรถไถ ที่สมละงมเลย ถือว่ามื้อนี้ลุงอ้วน เก็บภาพบรรยากาศ ขอกงัวเจ้าของนี่แหละ นำเสนอให้พี่น้อง บ่ได้ออกหาไทย นอกพื้นที่ ตามท้องไร่ท้องนาพี่น้องเอ้ยคนนอนไร่นอนนาคือลุงอ้วน นอนนาเลี้ยงงัว เพิ่นมุดกินหยัง ว่าน่ะ ครับสำหรับคำแรงนี้ลุงอ้วนก็ ก็สิพ่อประมาณส่ำนี้แหละครับเป็นการเก็บภาพบรรยากาศ คอกงัว ของลุงอ้วนเอง หลังจากเลี้ยงมาแล้วก็ไล่ก็คอกกิน เพียงพี่น้อง ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เขามาเบิ่งคลิปของลุงอ้วน ขอความสุขสวัสดิ์โชคดีเป็นของพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดีครับ